สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wanvisa phanjanmaen ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดสันตยาราม สำหรับคลิปการสอนเชิงรุกในวันนี้ ดิฉันนำเสนอในหน่วยความปลอดภัยไว้ก่อน หน่วยย่อยแผ่นดินไหว ซึ่งตรงกับพัฒนาการด้านร่างกาย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ถึงความปลอดภัยให้กับตนเอง การเรียนการสอนในครั้งนี้ดิฉันใช้เทคนิค Play and Learn คือการเรียนรู้ผ่านการเล่น และ Cooperative การทำงานร่วมกัน ซึ่งการเรียนการสอนในครั้งนี้ดิฉันใช้วิธีการวัดและการประเมินผลโดยการสังเกตการเข้าร่วมกิจกรรมของเด็ก การสัมภาษณ์ และการตรวจผลงานเด็ก การเรียนรู้ในครั้งนี้เด็กๆชอบและมีความสนุกสนาน ซึ่งดิฉันอยากให้ทุกท่านได้พบกับการเรียนการสอนในรูปแบบการจำลองบทบาทสมมุติ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้และเข้าถึงกิจกรรม และมีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปพบกับคลิปการสอนของดิฉันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอะไรคะ
คุณครูแยม
คุณครูแยมนะคะ วันนี้คุณครูแยมมีเรื่องจะมาสอนเด็กๆ เด็กๆเห็นอะไรข้างบนรู้ไหม
เห็น
เห็นอะไรอีก มากมายเลยเห็นไหมคะ เห็นหน้าจอไหม
เห็น
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องแผ่นดินไหว เราต้องรอดนะคะ เรากำลังเรียนเรื่องความปลอดภัยให้กับตัวเอง เข้าใจไหมคะ เราจะต้องระมัดระวังภัย ภัยธรรมชาติเด็กๆได้เรียนไปมากมายแล้ว มีแผ่นดินไหวใช่ไหมคะ ได้ดูข่าวไหม
ดู
แผ่นดินไหวมันเกิดอะไรขึ้นคะ
แผ่นดินไหว
อ่ะฟังเอาฟังของขวัญของขวัญบอกว่าไงนะคะ อะไรพังถล่มคะ
บ้านถล่ม
บ้านพังถล่มลงมา เพราะมันเกิดจากอะไรคะ แผ่นดินมันทำไม แผ่นดินมันแยกออกจากกัน เข้าใจไหมคะ
บ้านหนูไม่มีบ้านหนูไม่พังนะหนูมีไม้กันไว้แล้ว
โอเคบ้านหนูปลูกต้นไม้กันไว้
มันจะมี
ไอรินบอกว่ามันจะไหวไปไหวมาแล้วมันก็ถล่มลงมาใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องแผ่นดินไหวและเราต้องรอด
บ้านย่าหนูบ้านย่าหนูถล่ม
อ่ะฟังครูแยมก่อน เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องแผ่นดินไหวแล้วรู้ยังไงว่าเราจะต้องรอดนะคะ เราจะมาหาวิธีป้องกันตัวเองให้รอดจากแผ่นดินไหวใช่ไหมคะอ่ะแต่ก่อนอื่นคุณครูมีกิจกรรมหลายกิจกรรมเลย กิจกรรมแรกคือร้องเล่นเต้นรำนะคะ เออได้ร้องเล่นเต้นรำด้วยสองคือเสริมประสบการณ์โดยจำลองเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้ว เด็กๆจะใช้ชีวิตยังไงนะคะ สามฟังคุณครูก่อนสามคือเด็กๆจะได้ประดิษฐ์สิ่งของร่วมกัน ต้องทำงานเป็นกลุ่ม เด็กๆเข้าใจทำงานเป็นกลุ่มไหมคะ
เข้าใจ
ทำงานเป็นกลุ่มทำคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ต้องทำกับใคร ถูกต้องอ่ะพร้อมยัง Are you ready? Are you ready? อ่ะทั้งหมดยืน เด็กๆจับคู่ค่ะ จับคู่ จับคู่สองคน จับมือกันไว้เลย อ่ะเพลงมาแล้ว Are you ready? Are you ready? อ่ะใครไม่มีคู่มาหาคุณครูหนึ่งคน มีไหมมีใครเหลือเศษไหมอ่ะมาน้องซิงมา อ่ะหนูมาคู่กันเด็กๆจับมือไว้นะคะ เดี๋ยวเพลงมาแล้วเราเต้นกัน เพลงนี้มีชื่อว่าเพลง ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ ชี้ให้ถูกนะ อันไหนข้างบน อันไหนข้างล่างนะคะ Are you ready? อ่ะมาแล้วเพลงมา อ่ะ อ่ะแกว่ง ยัดเท้าด้วยค่ะ อ่ะเริ่ม
ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ
อ่ะจับมือ ยัดเท้าด้วยแกว่งด้วย
ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำ
ด้วย
ความรักอยู่รอบๆ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ
อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย Good boy, good girl อ่ะเด็กๆกลับไปนั่งที่ เด็กๆฟังคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องภัยพิบัติธรรมชาติ
ภัยพิบัติธรรมชาติ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
จากแผ่นดิน
จากแผ่นดิน
เด็กๆดูข่าวไหมคะตอนปิดเทอม ตอนปิดเทอมไหนใครรู้สึกว่าบ้านตัวเองมีแผ่นดินไหวบ้าง อ้าวมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงคะบอกครูยังซิเป็นยังไง อ่ะน้องต้นข้าวน้องต้นหอมมาหาคุณครู ต้นหอมมาเล่าให้ฟังหน่อย อ่ะทำไมคะเหตุการณ์มันเป็นยังไงคะ
มัน
บอกเพื่อน
แล้วมันก็ล้ม
เขาบอกว่าเหมือนเป็นบ้านแยกออกจากกันแล้วมันก็ ล้มลงไป แล้วแผ่นดินมันเป็นยังไง มันยังไงคะ
อ่ะ
ไปนั่ง ติวเตอร์มากับน้องอามี่มา
ของหนูไม่ถล่ม
อ่ะฟังก่อนฟังเพื่อนก่อน
ไม่ถล่ม
แผ่นดินมันเป็นยังไงเล่าให้น้องฟังดิแผ่นดินเป็นยังไงรู้สึกเป็นยังไง สั่นติวเตอร์บอกว่าแผ่นดินมันจะสั่น มันจะสั่นอ่ะคนนี้บอกว่าไงนะแผ่นดินมันทำไมนะคะ เมื่อกี้พูดอยู่ไปว่าไงคะ มันแกว่งมันแยกออกจากกันอ่ะปรบมือให้สองคนนี้หน่อยเก่งมากเก่งมากถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าแผ่นดินไหวมันส่งผลอะไรบ้าง
ที่จากธรณี
อ่ะ ดูนะคะนี่คือเหตุการณ์บ้านปกติ
ไหวขึ้นหลายประเทศ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเข้าเคลียร์พื้นที่และให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนในพื้นที่และผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้
มันจะมีนักข่าว
ติดตามความคืบหน้า
เป็นไงคะแผ่นดินเป็นยังไง บ้านมันทำไมคะ ถล่มนี่คือเหตุการณ์ของแผ่นดินไหว
เมื่อกี้หนูเห็นพื้นแตก
อ้าวแล้วเด็กๆคนที่อยู่ข้างในจะทำยังไงอะคะ
ตาย
โอ้บางคนก็เสียชีวิตบางคนก็ตายน่าสงสารไหมคะ น่าสงสาร
แม่ครับดูข่าวแผ่นดินไหวที่ต่างประเทศแล้วนึกถึงนาพรเลยครับจำได้ว่าบ้านนาพรที่เชียงรายก็เคยเจอแผ่นดินไหวใช่ไหมแม่
ใช่ใช่บ้านนครที่เชียงรายอยู่ในอำเภอที่เป็นพื้นที่เสี่ยง เคยเจอแผ่นดินไหว
อ่ะดูภาพประเทศไทยเราก็มีแผ่นดินไหว สมมุติว่าเด็ก
แต่ไม่อยู่ที่กรุงเทพ
ๆที่กรุงเทพถูกต้องติวเตอร์ดูข่าวใช่ไหมคะ แล้วถ้าวันนั้นเด็กๆไปเที่ยวกรุงเทพอยู่ เด็กๆอยู่ในอาคารใกล้ๆเด็กๆทำยังไงคะ
ไม่ ตอนหนูไปวัดนั้นน่ะ
เออ
หนู ลมแรงอ่ะหนูเห็นบ้านมัน
อ่ะ
ถล่มไปเลย
ทีนี้ดูละภาพ นี่คือวัดปกติ พอแผ่นดินไหวปุ๊บเป็นยังไงคะ
แม่ ถล่มเลย
วัดถล่มเลย แม่น้ำเป็นยังไงกำแพงเป็นยังไง
ถล่ม
ถล่มถนนเป็นยังไงคะถนนเป็นยังไง ถนนแยกออกจากกันเลยใช่ไหมคะ เออนี่คือ
ไปไหนไม่ได้เลยสั่นด้วย
นี่คือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ไหม ฉะนั้นเราจะต้องรู้จักตัวเอง ป้องกันตัวเองให้รอดจากแผ่นดินไหวทำได้ไหมคะ
ได้
ทำได้ยังไงบ้าง
หลายครั้งปีที่แล้ว
เด็กๆคิดว่าทำได้ยังไงบ้างคะ
หนูเอารถไปใส่แล้ว
อ๋ออามี่บอกว่าใส่หมวกกันน็อกไว้ เราจะใส่ทุกวันได้หรอ
ได้
โอ้อาจจะใส่ได้ทุกวันบางวันอาจจะใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวไม่มีหมวกกันน็อกแย่แล้วแย่แล้วเราทำไงดีคะ
ตาย
ไม่ตายเราต้องไม่ตายเราต้องรอดทำไงเราต้องรอดคะ
วิ่งเร็ว
ถูกต้องเราต้องวิ่งหนีออกไปอยู่ในที่โล่งใช่ไหมคะ
ใช่
หรือ ฟังก่อนหรือถ้าเราออกไม่ได้ คุณครูแนะนำให้เด็กๆไปอาศัยอยู่ต ใต้โต๊ะที่มันแข็งแรง เข้าใจไหมคะ ตามใต้โต๊ะที่มันแข็งแรง เข้าใจไหมคะ เวลาตึกมันถล่มลงมา มันก็ยังมีโต๊ะรองรับเด็กๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาจำลองเหตุการณ์กัน มาไหมคะ สีเขียวนี้มันคือทำมาจากแผ่นไม้ ฉะนั้นเวลาจะทดลองกับคุณครูแยมนะคะ คุณครูจะทดลองเรื่องการแผ่นดินไหว
หนูว่ามันยาก
ดูคุณครูนะคะคุณครูจะทำยังไง
คุณครูทำเป็นเหรอ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
แล้วครูทำเป็นอยู่ได้
อ๋อเหมือนอันนี้คือสนามหญ้าที่เรายืนอยู่
ใช่
นะคะ นี่คือสนามหญ้าที่เรายืนอยู่ เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่าแผ่นดินไหวมันจะรู้สึกยังไง
นี่หรือเปล่านี่ แล้วก็สั่น
อ่า
แผ่นดินไหวอะเห็นบ้านของหนูไม่ถล่มบ้านของหนูแข็งแรงแล้วก็บ้านแล้วก็
บางบ้านที่เขาสร้างแข็งแรงมันก็จะไม่ถล่มแต่บางบ้านที่สร้างไม่แข็งแรงมันก็จะทำไมคะ ถล่มอ่ะคุณครูขออาสาสมัครหนึ่งคน
บ้านหินไม่ถล่ม
ขอหนึ่งคนใครจะมาแสดงแผ่นดินไหว
หนู
อ่ะต้นหอมต้นหอมมา ต้นหอมมาหาคุณครูทางนี้ ดูนะคะค่อยๆยืน ยืนตรงกลางยืนตรงกลางอ่ะตอนนี้ต้นหอมยืนอยู่นะคะเกิดยืนกลางขาไว้กลางขากลางขาอ่ะดูนะคะหนึ่งสองสามว้ายเกิดอะไรคะ
ดินไหว
เกิดอะไรคะ
ดินไหว
แผ่นดินไหวนี่คืออาการของอะไรคะ แผ่นดินไหวใช่ไหมคะ
ใช่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ไม่ล้ม
ไม่ล้มเพราะว่าแต่เราโยกได้ใช่ไหมคะเวียนหัวไหมเวียนไหม
ก็ตอนหนูอยู่ข้างล่างหนู
น้องบอกว่าไม่เวียนหัว เราอาจจะยังเด็กอยู่แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาเวียนหัวกันนะคะอ่ะอันนี้คือแผ่นดินไหวนะไปนั่งไปนั่งค่ะขอบคุณมากค่ะอยากมาอีก
หนู
เอามือจับผมหัวไหล่หัวใจหัวเข่าเบลมาสองคนสองคน เบลกับติวเตอร์มายืนคนละฝั่งเลย ยืนคนละฝั่งฝั่งนู้นคนนึงฝั่งนี้คนนึง
กูยังมันถล่มนะ
ติวเตอร์ยืนฝั่งนี้ก็ได้อ่ะขึ้นไปสิไม่ล้มหรอกคุณครูจับอยู่ได้ขึ้นเลยหนึ่งสองหันหน้าหาเพื่อนหนึ่งสองสามนี่คืออะไรคะเหตุการณ์อะไรคะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
หันหน้ามาหาครูยามสิหันหน้ามาหาครูยามสิอันนี้ไปเวียนหัวไหม
ไม่เวียน
เวียนหัวไหมเออดีมันจะล้มนี่คืออาการของใครคะ
แผ่นดิน
แผ่นดินไหวจำลองแผ่นดินไหวอ่ะไปนั่งอีกบ้างลองผู้หญิงตัวใหญ่ๆสิมันจะล้มไหมมาต้นหอมมาอ่ะน้องอินเลิฟมา โดนัทมา แล้วก็ของขวัญมาสามคนบ้างสามคนขึ้นไปเลย
มันจะล้มเนี่ย
ไปตรงกลางกลาง
มันจะล้มเนี่ย
อยู่ห่างๆกันห่างๆกันไม่รู้เหมือนกัน
รู้
อย่ากระโดดอย่ากระโดดหนึ่งมองหน้าเพื่อนหนึ่งสอง อันนี้คืออะไรคะแผ่นดินทำไม
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวตัวทำไมเลยคะ ตัวโยกเลยไหม
สั่น
ตัวโยกเลยไหมคะ ตัวสั่นนะคะ อ่ะไปนั่งที่ ขอบคุณค่ะ
นะ
ทีนี้เด็กๆถอยหลังไปเหมือนเดิม เขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ
คุณครูอยากให้
ดูนะคะ ตอนนี้คุณครูแยมขึ้นไป
สนุกมาก
ว้าว
โอเค
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด แผ่นดินไหว นะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะสอนว่าให้เด็กๆหมอบให้ต่ำที่สุด เก็บมือเก็บเท้าหมอบให้ต่ำที่สุด โดยการนั่งท่านี้ เอามือประสานกันไว้ที่หลังหัว แบบนี้ เอามือประสานกันแบบนี้
เหมือนตำรวจจับ
แล้วเด็กๆทำตามครูแยม ก้มลงไปในขณะที่แผ่นดินไหว แผ่นดินมันไหวอยู่ใช่ไหม
ใช่
เราต้องก้มไว้เอาหัวติดพื้น ถูกต้อง อย่างนั้นแหละค่ะนะคะ แล้วจะทำให้เด็กๆปลอดภัย ไหวให้น้อยลง แล้วก็จะไม่เวียนหัว
นี่
เดี๋ยวดูกฎกรพัดใส่มานี่มา
เป็นก็แต่
มาพ่อตังมา แล้วก็ตังจะทำให้เพื่อนดูนะคะทำที่ครูยามสอน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์หนึ่งไม่คาดคิดโอ้มีรายงานข่าวมาบอกว่า ตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทย ว้าวอย่างนี้ใช่ไหม ทำยังไงคะทำยังไงดูที่ครูยามสอนทำยังไงเมื่อกี้เนี้ยทำยังไง ทำท่าเลย เอามือไว้ตรงไหน ก้มให้ติดพื้นก้มให้ติดพื้น มันก็จะไหวน้อยลง มันก็จะหายเวียนหัว
ตูด
ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยแผ่นดินไหวนะคะ คุณครูบอกแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ทำไม เบลขยับเข้ามา มันจะเกิดแผ่นดินเขย่าใช่ไหมคะ บางที่มันเขย่าน้อยจนเราไม่รู้สึกใช่ไหมคะ ให้เราสังเกตสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ เช่น ฐานเราจะได้เอาตัวรอดได้ เราดูบนเพดาน ถ้าเพดานมีโคมไฟ โคมไฟจะเกิดเหตุการณ์อะไรคะ เขย่า อันนี้ก็คือแผ่นดินไหว
โอ้มันโดนหน้า
ถ้ามันเกิดแผ่นดินไหวมาก ขนาดความรุนแรงสูง มันก็จะเขย่าแรงแบบนี้ เข้าใจไหมคะ จนทำให้เรารู้สึกเวียนหัวได้
ยาวก็ยาวก็ยาว
ให้รู้ไว้ว่า อันนี้คือแผ่นดินไหว อ่ะ ต่อมา สมมุติว่าครูแยมไปเจอขวดน้ำตั้งอยู่ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเด็กๆทำแบบนี้เบาๆเบาๆนะ ตอนนี้น้ำมันนิ่งอยู่ใช่ไหมคะ ดูนะคะคุณครูจะทดลองมาให้ดู ตอนนี้น้ำนิ่งอยู่ ทุกคนเงียบ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เด็กๆลองไหว สมมติอันนี้เป็นแผ่นดิน ช้าๆ ไม่ต้องแรง
อันนี้เป็นยาก
ขนาดเบาๆ แล้วดูที่น้ำ เกิดอะไรขึ้นกับน้ำคะ น้ำมันทำไมคะ น้ำมันเขย่า
ระวัง
เห็นไหมคะ ดูด้วยดูน้ำด้วยค่ะ ดูน้ำด้วย อันนี้คือเหตุการณ์อะไรคะ แผ่นดินทำไมคะ
แผ่นดินไหว
ถ้าเด็กๆเห็นน้ำมันเป็นแบบนี้ หยุดก่อน หยุดเอามือออก ถ้าเด็กๆเห็นน้ำเกิดเขย่าแบบนี้ ให้รู้ไว้ว่านี่คือเหตุการณ์
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวถูกต้อง เด็กๆก็เตรียมที่จะหลบแล้ว เตรียมที่จะป้องกันตัวเองแล้ว เตรียมกระเป๋าชูชีพ เตรียมอะไรอีกคะ
กลับไปบ้านอื่น
เตรียมหนีออกจากพื้นที่ตรงนั้น ออกไปอยู่ในที่ทำไม
บ้านอื่น
ที่โล่งๆ ที่โล่งๆ ถูกต้องไหนลองทำน้ำแผ่นดินไหวแบบเบาๆ เบาๆ เห็นไหมคะ น้ำเกิดอะไรขึ้น บอกครูยามสิ เขย่า ต่อไป ถ้าไหวแรงล่ะ ถ้าไหวแรง
ลม
เขย่า เป็นไงคะ หยุด น้ำมันออกจากบ่อได้ น้ำมันออกจากขวดได้ นี่คือเหตุการณ์อะไรคะ แผ่นดินไหว ปรบมือให้ตัวเองหน่อย กิจกรรมต่อมา เราจะเป็นการจำลองแผ่นดินไหว Are you ready? จับผม หัวไหล่ หัวใจ หัวเข่า แม่ไก่ร้องเอ๊ะเอ๊ะบอกเด็กๆยืนอยู่กับที่ เอามือกอดอกดีๆยืนอยู่กับที่ ตอนนี้เด็กๆอาศัยอยู่ใน ฟังคุณครูถ้าอยากเล่น ถ้าอยากสนุก ยืนให้เป็นแถว ตอนนี้เด็กๆอาศัยอยู่ในคอนโดแห่งหนึ่ง สูงมากๆเลย สูงมากๆเลยนะคะ เราไม่สามารถที่จะ ฟัง เราไม่สามารถที่จะวิ่งเอาตัวเราออกจากคอนโดได้ เพราะเราอาศัยอยู่ชั้น 12 สูงมากเราออกไม่ทัน ฉะนั้นเราจะต้องมองสังเกต เวลาแผ่นดินไหว อันนี้มันจะเขย่า สังเกตนะคะ เวลาแผ่นดินไหวโคมไฟข้างบนมันจะเขย่าแบบนี้อินเลิฟไปยืนที่ นี่คือแผ่นดินไหว ให้เด็กๆมองหาโต๊ะที่อยู่รอบๆห้องเรา ไม่เป็นไร มองหาโต๊ะที่อยู่รอบๆเราแล้วเข้าไปมุด
พายุ
เข้าไปมุดแอบเข้าใจไหมคะ Are you ready? ไม่เป็นไร Are you ready? พอเข้าไปแอบแล้วให้มุดแบบที่คุณครูสอนเข้าใจไหมคะ เอามือไว้ตรงไหน
ไว้ตรงหัว
ถูกต้องทั้งหมดยืนเดี๋ยวครูยังจะให้สัญญาณนะคะ
ถ้าแผ่นดินไหวต้องเข้าโต๊ะ
นักข่าวรายงานแล้ว ในจอโทรทัศน์นักข่าวรายงานแล้ว ผลปรากฏว่าตอนนี้มีแผ่นดินไหวขนาดความถี่ 3.3 ริกเตอร์ ว้าวเกิดอะไรขึ้นคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปหา นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ก็ได้ เข้าไปเลย เข้าไปเลย ต้องหมอบค่ะ ต้องหมอบเด็กๆต้องหมอบค่ะ มาตรงนี้สิติวเตอร์ นี่ตรงนี้ก็ว่าอ่ะหมอบค่ะ ต้องหมอบค่ะ ได้ นี่ไง ต้องหมอบค่ะ ต้องหมอบ ไปยืนอยู่กับที่ เหตุการณ์ต่อมาเด็กๆสังเกตดูดีนะ ตอนนี้ครูแยมพาเด็กๆอยู่ ฟังสิ คุณครูแยมพาเด็กๆอยู่บ้านหลังเล็กๆ เราไม่ได้อยู่คอนโดนะ เราอยู่บ้านหลังเล็กๆชั้นเดียว ชั้นเดียวเราอยู่แค่ชั้นเดียวนะ ถ้าเราอยู่ชั้นเดียว แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแผ่นดินไหวอีกเราจะทำยังไงคะ วิ่งไปไหน วิ่งออกไปไหน
วิ่งออกไปข้างนอก
วิ่งออกไปข้างนอกถูกต้องเราจะไม่แอบแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตึกสูงใช่ไหมคะ เราอยู่ที่บ้านชั้นเดียวเราก็ต้องวิ่งออกไปแอบเข้าใจไหมคะ แต่การที่วิ่งออกไปแอบเนี่ยเราจะไปวิ่งเร็วๆแล้วไปดันตรงหน้าประตูได้ไหม
ได้
ไม่ได้เพราะว่าอะไร เดี๋ยวทำไม
มันถล่ม
เดี๋ยวจะเหยียบกัน เราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป เพื่อออกไปอยู่ข้างนอกเข้าใจไหมคะ เด็กๆเดินเล่นอยู่ ตอนนี้เด็กๆเดินทำกับข้าวอยู่ในบ้าน ครูแยมเปิดโทรทัศน์ดูอยู่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ขณะนี้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ฟังก่อนฟังก่อนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ขณะนี้เด็กๆก็มาดูข่าวเด็กๆมาดูข่าว ขณะนี้มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายก ขนาดความถี่ 7.7 ริกเตอร์ ขอให้ทุกท่านอพยพออกจากบ้าน เด็กๆรอ เอ๊ะเมื่อไหร่แผ่นดินจะไหวนะสงสัยไม่จริงหรอกสักพักหนึ่งเด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ ไปไหนเราต้องไปไหน ไปเราต้องไปข้างนอกเราต้องไปข้างนอก เก่งมากเก่งมากไปหลบอยู่ไหนกันเนี่ย เด็กๆเริ่มสร้างได้เลยนะคะ พูดคุยกันระหว่างทำงานได้ว่าเด็กๆจะออกแบบกลุ่มเป็นยังไง ออกแบบตึกเป็นยังไง พูดคุยกันได้
ได้สี่ตึกแล้ว
อ่ะตรงไหนที่มันถล่มก็ให้ทำใหม่ โดยที่วางแผนใหม่ให้ฐานมันแข็งแรง ไม่เป็นไร ทำใหม่
เอาแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ บ้านแบบนี้ก็ได้
คุยกันได้นะคะ จะทำยังไงไม่ให้ตึกเราถล่ม ระหว่างที่ทำก็นับด้วยว่ามันมีกี่ชั้นแล้ว ถ้ามันสูงเกินไปตึกก็อาจจะถล่มได้
เอาไม่ถล่มเลย
ของขวัญเอามาสร้างที่โต๊ะค่ะ
นี่
โดนัทไปช่วยเพื่อนสร้างค่ะ อ่ะคุณครูให้เวลาอีก 5 นาทีนะคะ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสร้าง สร้างเป็นเมืองก็ได้ในกระดาษหนึ่งแผ่นสามารถสร้างเป็นเมืองจะมีหลายตึกก็ได้ หรือจะมีตึกเดียวก็ได้ช่วยกันนะคะ ให้เป็นผลงานหนึ่งโต๊ะหนึ่งชิ้น เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปสัมภาษณ์ อันนี้ทำอะไรคะ
ทำบ้าน
ทำบ้าน บ้านเป็นยังไงคะ มีกำแพงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันไหนกำแพง อ๋อ มีกี่ชั้นคะนับ มีกี่ชั้นคะนับให้คุณครูดูซิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมากค่ะ สร้างต่อเลยค่ะ กลุ่มนี้สร้างเป็นอะไรคะ
สร้างเป็นบ้าน
สร้างเป็นบ้าน มีกี่ชั้นคะ
มีแค่สี่ชั้นอยู่นะคะ
กลุ่มนี้สร้างเป็นอะไรคะ
บ้าน
กลุ่มนี้สร้างเป็นบ้านหรือตึกหรือคอนโด
คอนโด
คอนโด กี่ชั้นแล้วคะเนี่ย ตอนนี้กี่ชั้นแล้วคะ
ชั้นเดียว
ชั้นเดียวเหรอ ดูดีๆซิว่ามีกี่ชั้น เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าสิ่งที่หนูทำคืออะไร
คอนโด
คอนโด คอนโดมีกี่ชั้นคะ
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเอาเป็นคอนโดหนึ่งอันไหนลองเขย่าเบาๆสิ ลองเขย่าเบาๆ แผ่นดินไหวอยู่ ถล่มไหมคะ ถล่มนิดเดียวนะคะ ฉะนั้นจะต้องออกแบบให้มันแข็งแรงมาก ปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ อ่ะกลุ่มที่สองกลุ่มนี้บ้างกลุ่มนี้ยืน กลุ่มนี้ยืนอ่ะช่วยบอกคุณครูหน่อยหันหน้ามาทางครูแยมหันหน้าไปทางเพื่อนด้วยช่วยบอกหน่อยว่ากลุ่มหนูทำอะไรคะโดนัทมาด้วยสิคะ กลุ่มหนูทำอะไรคะ สร้างเมืองนั่งลงนั่งลง กลุ่มหนูสร้างเมืองทำอะไรคะเมืองในเมืองมีอะไรบ้างคะ
มีบ้าน
มีบ้านหลังชี้บ้านให้คุณครูดูซิ มีอะไรอีกคะ มีอะไรเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร บ้านกำแพงอ่ะลองเขย่าเบาๆสิคะ แผ่นดินไหวเบาๆแผ่นดินไหวเบาๆถล่มไหม ไม่ถล่มปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะอ้าวนั่งลง กลุ่มนู้นเสร็จแล้วนั่งลงค่ะชมเพื่อนชมผลงานเพื่อน
เราไม่ล้มเลย
อ่ะกลุ่มนี้เก่งมากไม่ล้มเลยอ่ะกลุ่มนี้ยืน กลุ่มนี้สร้างอะไรคะหันหน้ามาทางครูแยม ตึก ตึกหันหน้ามาทางคุณครูแยมหันหน้ามาทางคุณครูแยมสร้างตึกไหนลองเขย่าเบาๆให้เพื่อนดูสิคะ อ่ะถล่มไหมคะ ไม่ถล่มปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ สวยมากเลยไหนหนูอาศัยอยู่ตรงไหนคะหนูอาศัยอยู่ตรงไหน หนูอาศัยอยู่ตรงไหนของตึก ตอนนี้หนูยืนอยู่ตรงไหนของตึกคะ ไหนตึกไหน ไหนขวัญข้าวหลบสิคะคุณครูจะดูว่าตึกไหนไหนอยู่ตึกหนูอยู่ตึกไหนขวัญข้าวอยู่ตึกไหนคะ โอเคไปนั่งที่ได้กลุ่มนี้3คนไปไหนคะเนี่ยคนหนึ่ง ต้นหอมป่ะต้นหอมไปอยู่นี่ เล่าให้ฟังหน่อยกลุ่มหนูสร้างอะไรคะ
หนูสร้างเซเว่น
ยืนยืนยืน
อันนี้หนูสร้างเซเว่น
ฮะ
อันนี้หนูสร้างเซเว่น
เซเว่นโอเซเว่นอยู่ข้างบนตึกเลยสูงสูง
นี่ของขวัญสร้างเดลิเวอรี่
อ๋อหนูสร้างบ้านชั้นเดียวไหนลองเขย่าเบาๆสิคะช่วยกันเขย่าเบาๆอย่าให้หล่นนะ หล่นไหมคะ ไม่หล่นแค่ไหวเบาๆแค่ไหวเบาๆปรบมือให้3คนนี้หน่อยค่ะ นั่งลง กลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายยืน กลุ่มนี้ทำอะไรคะ ฮะ โรตัสโอ้โหโรตัสสูงมากเลยไหนลองทำแล้วหนูไปช้อปปิ้งอยู่ข้างในเหรอคะ ลองเขย่าไหวเบาๆไหวเบาๆตอนนี้ตึกสั่นแล้วแต่ถล่มไหมคะ ไม่ถล่มปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ เด็กๆนั่งลง มือหนึ่งครั้ง แม่ไก่ร้องเออีเอบอกติวเตอร์นั่งอยู่กับที่นะโมเอากอดมือกอดอกดีๆนั่งอยู่กับที่ไม่ส่งเสียงดัง อามี่นั่งอยู่กับที่ค่ะเด็กๆสนุกไหมคะเรียนเรื่องแผ่นดินไหวสนุกไหมคะ อยากเรียนอีกไหม
อยาก
อยากเรียนอีกไหม
อยาก
อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าคุณครูจะพาหลบไฟ ดีไหม อ่ะมันเป็นการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจาก
ไฟ
สิ่งอันตรายนะคะติวเตอร์พอได้ยังคุณครูจะสรุปงานแล้ว นั่งเอามือกอดอกค่ะ กดชะอีขยับมาครูยังมองไม่เห็นน้องบอล น้องบอลขยับมา มองหน้าคุณครูทุกคนอ่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนเรื่องแผ่นดินไหวเอามือกอดอกไงคะ ได้เรียนเรื่องแผ่นดินไหวสนุกสนานมากเลยเด็กๆป้องกันตัวเองได้ยังคะ
ได้แล้ว
ถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวให้สังเกตอะไร
ไฟ
โคมไฟกับอะไรคะ ที่เราทดลองเมื่อกี้เนี้ย น้ำถูกต้อง แล้วก็พื้นดินที่มันสั่น ถ้าเกิดมันมาจริงๆ เราต้องหลบหลบที่ไหน
รอที่บ้าน
ถ้าเราอยู่ตึกสูงๆเราหลบที่ไหนคะ ถ้าเราอยู่ตึกสูงๆเราหลบที่ไหน ใต้โต๊ะเก่งมาก ถ้าเราอยู่บ้านต่ำๆเราหลบที่ไหนคะ
ข้าง
ข้างนอกเก่งมาก วิธีการทำท่าหลบแผ่นดินไหวทำยังไง
ใส่
อ้าวคุณครูถาม ของขวัญ วิธีการทำท่าหลบแผ่นดินไหวทำยังไงหนึ่งสองสามทำให้ดูหน่อยค่ะ หลบแผ่นดินไหวทำท่ายังไงคะ เอามือกอดไว้ข้างหลังถูกต้องอ่ะเก่งมากเก่งทุกคนเลย วันนี้ขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่สนุกสนานกับการเรียนครั้งนี้ เดี๋ยวคราวหน้ามาหลบไฟกัน ดีไหมคะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย วันนี้ให้ผลงานทุกคน10เต็ม10แต่ต้องช่วยกันเก็บให้เหมือนเดิม โอเค อ่ะช่วยกันเก็บค่ะ